สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายทองมาจะพา เดินชมหมู่บ้านนะคะหมู่บ้าน อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ บ้านนอกค่ะ พาเบิ่งหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย มื้อนี้มีแดดออกนะคะ อันนี้ถนนในหมู่บ้านชนบทเด้อจ้ะเนี่ย เบิ่งรั้วบ้านมัน อันนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนำพร้อม หมู่บ้านนี้มีหมู่บ้านมีบ้านอยู่ห้าพันหลังนะคะ บ้านหลังใหญ่มีแต่บ้านหลังใหญ่พร้อม มีหมาน้อยพร้อม ถ่ายกับคืน บัดนี้ขี่รถไปหน่อยนึงนะคะตรงไปเลยค่ะจะมีโบสถ์ประจำหมู่บ้านนะคะ คือโบสถ์เอ่อตัวนี้เพิ่นจะใช้ทำพิธีกรรมต่างๆมี โบสถ์ตัวนี้คือจัดพิธีจุ่มศีลเด็กน้อย หรือทุกวันอาทิตย์ อ่าของ คาทอลิกนะคะเพิ่นจะพากันมาสวดมนต์ขอพรกันทุกอาทิตย์ อันนี้โบสถ์ประจำหมู่บ้านนะคะ เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่ประจำหมู่บ้าน สี่ห้าร้อยปีแล้วค่ะโบสถ์ตัวนี้ เบิ่งบ้านค่ะ ประตูบ้าน รั้วบ้านสวยค่ะ คลิปนี้ยายทองมาก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ มีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะคะ